สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหน ใครชื่อจูลี่
หนูเองค่ะ คือความจริงแล้ว หนูไม่ได้ชื่อจูลี่เฉยๆค่ะ หนูชื่อแองเจลีนาจูลี่ค่ะ
งั้นเหรอ
หนูอยากจะบอกว่าชีวิตหนูมันเศร้ามากค่ะ เศร้าจริง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆ คือแมวที่บ้านป่วยค่ะ กำลังจะตาย หมาก็เหมือนกัน
แล้วมาบอกพี่ทำไม
หนูคิดว่าพี่เกดเป็นคนรักสัตว์ค่ะ และคิดว่าพี่เกดคงจะให้หนูยืมเงินรักษาสัตว์ค่ะ ทุกวันนี้มันเจ็บปวดมากจริงๆ หนูคิดว่าค่ารักษามันคงไม่แพงมาก และถ้าพี่เกดให้เงินหนู หนูจะพยายามดูแลมันให้ดีที่สุด และถ้ามันป่วยอีกหนูก็จะมายืมเงินให้อีกค่ะ
ค่ะ หนูชื่อข้าวขาวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์คัดพิเศษจากในน้ำมีปลาในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นช่างอุดมสมบูรณ์ค่ะ ที่บ้านข้าวทำนาค่ะ และปีนี้น้ำในนาแล้งมาก กว่าจะได้ข้าวแต่ละเมล็ดมันเหนื่อยมากจริงๆค่ะ พี่เกดอยากจะลองไปทำนาสักครั้งดูไหมล่ะคะ
พี่เคยทำมาเยอะแล้วค่ะ พี่ปลูกมาหมดแล้ว ถ้ารดน้ำพรวนดินดีๆ มันก็ไม่ได้ ยากอะไรเลย แล้วน้องต้องการอะไรคะ
ความจริงคือหนูต้องการที่ดินเพิ่มค่ะ มันราคาถูกกว่าค่ารักษาสัตว์แน่นอนค่ะ ถ้าพี่ลงทุนซื้อที่ดินนะคะ พี่จะได้ข้าวกินตลอดทั้งปี หมาแมวมันกินไม่ได้ค่ะ พี่จะจ่ายให้มันทำไมล่ะคะ หนูว่าพี่จ่ายให้หนูจะดีกว่านะคะ
น้องว่าพี่ควรซื้อที่ดินไหมคะ
พี่ไม่สงสารสัตว์จริงๆเหรอคะ ซื้อที่ดินก็ต้องไปทำนาตากแดดร้อนๆ ถ้าให้หนูเลือกหนูก็คงไม่ซื้อที่ดินหรอกค่ะ พี่เกดก็คงไม่อยากปลูกข้าวใช่ไหมคะ จ่ายค่าหมาแมวให้หนูมันไม่ยาก พี่จะจ่ายเป็นเช็คก็ได้ หนูรับหมดทุกอย่าง แต่ไม่เอาเศษตังค์นะคะ สงสารสัตว์ค่ะ
เรื่องเศษตังค์อย่ามาพูดกับพี่ พี่จ่ายเช็คแน่นอนอยู่แล้วค่ะ จะเอาเงินสดเลยก็ได้ แต่จ่ายตอนนี้ไม่ได้ เพราะกระเป๋าเงินพี่อยู่ข้างนอก ถ้าจะให้พี่ซื้อ ก็ออกไปเอากระเป๋าเงินพี่มา พี่ว่าตอนนี้ พี่ได้คำตอบแล้วว่า จะซื้ออะไร พี่จะเลือกสิ่งที่คุ้มค่าที่สุด ความจริงพี่ก็อยากจะจ่ายทั้งสองอย่าง แต่นี่คือเกม พี่ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ดีใจด้วยค่ะข้าว ออกไปหยิบกระเป๋าตังค์พี่มา
ขอบคุณมากๆค่ะ
จูลี่ น้องคง เข้าใจพี่ผิดไปแล้ว พี่ไม่ได้รักสัตว์ อย่าเอาสัตว์มาขอเงินพี่
ค่ะ
ไปปลูกข้าวกันเถอะค่ะทุกคน
อยากขอบคุณพี่เกดจริงๆค่ะที่เลือกซื้อที่ดินให้ข้าว รู้สึกรู้สึกตื้นตันมาก ที่ทำสำเร็จพ่อกับแม่คงภูมิใจมาก หนูจะรีบกลับไปทำนา แล้วเอาข้าวมาให้พี่เกดทานค่ะ รับรองว่าต้องอร่อยมากแน่ๆสำหรับใครที่สนใจซื้อที่ดินให้ข้าวก็ติดต่อมานะคะ ซึ้งใจมากจริงๆค่ะ